สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมากิน KFC นี่ เอ้ยไม่กลับหัว นี่ อ่ะเดี๋ยวหัวฟูกิน KFC โชว์คนดูเลยละกัน เล่นกันเลยเล่นกันเลย อ้าวอ้าว ดู เออเออเออ อือหือ ซอสเยิ้มๆ แบบอร่อยอร่อย เค็มหน่อยๆไม่ใช่ไก่ขี้มือ คนดูคนดูอร่อยจริง อ๋อ คนที่ดูตอนดึก ขอขอแสดงความเสียใจด้วย คุณต้องทนดูผมหิว เอ้ยไม่ใช่คุณต้องดูเอ้ย อะไรวะ คุณต้องทนหิวหน่อยนะครับฟู้
หมับแม่ง
อ่าอือ คุณดูมัน อูมามิอูมามิ อะไรอูมามิอร่อยไง เล่นเองตบเองอะไม่มีคนดูด้วยอะ หนังหนังคนดูหนังเนี่ยหนังเนี่ย โอ้โหชิเอ้ยหนังเหนียวเนี่ย หนังนี่ไก่เขาสักยันมาวะเนี่ย หนังเหนียว หนังเหนียวก็มา ก็ไม่แปลกว่าทำไมมีคนถามว่าทำไมอ้วนอ้วนเดี๋ยวนี้ก็มึงดูดี ของมันอร่อยเป็นใครไม่กินใช่ เอ้ หุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจแค่นั้นแหละ ช่วงนี้หุ่นหมีกำลังมา แม่งหุ่นหมีไม่พอแถมแม่งเป็นไอ้นี่ไปด้วยโรคเกาต์ถามหาด้วย แม่ หุ่นหมีนิยม โรคเกาต์ถามหาได้ไง กินต่อ คนดูเห็นผมอร่อยเดี๋ยวคนดู ผมซื้อมาตั้งแต่ตอน ตอนไหนวะ ตอนเย็นตอนเย็น แล้วก็มากินตอนคืน ยั่วคนดูเนี่ย อื กินเสียงดังๆคนดูจะได้ยิน เนี่ยถ้าอยู่บ้านนี่โดนตบปากไปแล้ว <laughs> ถ้าแม่อยู่ด้วยนี่โดนตบปากไปแล้วคนดู ผู้ใหญ่ไม่ชอบไปกินเสียงดัง ไม่ใช่ผู้ใหญ่หรอก ทุกคนเขาไม่ชอบเสียงดังแต่มันอร่อยมันก็ต้องกินให้คนดูได้ยินใช่ปะ อืม เยิ้มๆคนดู คนดูถาม พี่พี่น้ำหนักกี่โลแล้ว บอกเลยเลขสามแล้ว ไม่เลขสามยังไงไหวก็ไก่มันอร่อยขนาดนี้ กินไม่พอแถมโลกให้กูอีก นี่เสียตังค์ซื้อเนี่ยยังมันยังแถมโลกให้เราอะคิดดูคนดู มีโปรดีอย่างนี้ที่ไหนอะ ซื้อไก่แถมเก๊า ไม่ดุดนิ้วให้คนดูด้วย ไม่อร่อยนะเสียดาย อะไรนะ มีคอมเมนต์เดี๋ยวมันจะมีคอมเมนต์ไหมอร่อยหกสกปรกสิบอะไรอย่างเงี้ย อร่อย มีแทะมีแทะ แม่ต้องมีแทะคนดู มีดูด นอกจากดูดไก่ก็ดูดไอ้นั่นนะคนดู คิดเอาเอง อ๋อ ยำเยิ้มคนดูยำเยิ้ม โอ้ยั่วยั่วจ้า แบบความสุขมันหมดเร็วนะคนดู อืม จะหมดแล้ว ดูนะ อิ่ม อร่อย อร่อยทุกหลักครับ อนามัยทุกเรื่อง
อนามัยถูกลืม
อ่า อร่อยจริง ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมกันก็ชอบยังไงฝากกด subscribe ให้ผมด้วย หัวฟูไปก่อนสวัสดีครับ อร่อยสิบสกปรกหก <laughs> ไปแล้วคนดูมาที่เร็วยังต้องแพ้ลาครับผมเพราะว่าลาไปก่อนขอยืมคำพี่อนันต์เป็ดหน่อยนะครับผม จุ๊บ I love you kfc
โปรดเอาส้นตีนยัดปากให้ผมทีก็